โอเคครับเพื่อนๆเรามาต่อกันที่อาชีพที่สามบวกหนึ่งเพื่อนๆงงไหมก็คือการ improve ครั้งนี้มันมีสี่อาชีพเนาะแต่ว่ามันบวกหนึ่งนะบวกหนึ่งยังไงก็คือในส่วนของเอ่อหนึ่งเลยเนี่ย Guildin Cross สอง Rune Knight สาม Genetic ใช่ไหมสี่เนี่ยมันคือ Bard แต่มันก็ไม่ใช่ห้าอาชีพอะเพื่อนๆนึกภาพออกปะมันไม่ใช่ห้าอาชีพเพราะว่า Bard กับ Dance มันคืออาชีพเดียวกันแต่มันก็คือคนละอาชีพ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นสี่บวกหนึ่งนะอ่าประมาณดีนะแต่เพื่อนๆที่งงนะว่าเอ๊ะมันเหมือนมีสี่อาชีพหรือเปล่าแล้วบวกหนึ่งนี่คือบวกหนึ่งยังไงนะอันแรกเลยนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงผมนั่นคือสกิลเต้นของคลาสสองครับเพื่อนๆก็คือทั้งเต้นเดี่ยวเต้นคู่เนาะยกตัวอย่างเช่นสกิลบาร์กี้สกิล Kit of Fortune เนาะเป็นต้นนะครับผมหรือว่า Saving for You เอ่อสกิลหมู่อย่างเช่นถุงทองหรือว่า มิสเตอร์คิมลิสแมนเนี่ยจะเพิ่มเวลา buff นะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดเพิ่มเวลา buff กันตรงนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆทุกวันเนี่ยที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่อะครับผมอย่างเช่นสกิล Saving for You เนี่ย หรือว่าสกิลบากิเนี่ยมันจะอยู่ที่หกสิบวิเนาะซึ่งมันจะรวมไปถึงสกิลเต้นคู่กันนะคือสกิลถุงทองเนาะที่อยู่ที่หกสิบวิเหมือนกันจะปรับใหม่นะครับผมกลายเป็นเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับผมหรือว่าสามนาทีนั่นเองนะเพื่อนๆซึ่งสามนาทีตรงเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีการส่งผลต่อการเก็บเวลหรือว่าจังหวะเรียก buff ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมผมคิดว่าน่าจะปรับจังหวะให้เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับเพื่อนๆปรับจังหวะอย่างไรนะครับผมตอนนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆได้ตี้ที่เป็นถุงทองอ่ะเพื่อนเพื่อนได้ตี้ที่เป็นถุงทองจะเกิดอะไรขึ้นครับเขาจะมีการจังหวะเรียก buff ถุงอ่าสองรอบใช่ไหมเรียกถุงเรียกถุงสองรอบแล้วก็รอบที่สามจะเป็นการเรียก buff เอ บี แล้วก็ถุงไปด้วยแล้วก็เอ่อ rerun ใหม่เนาะก็คือเรียกถุงเรียกถุงแล้วก็มาเรียก buff มูอีกทีหนึ่งแบบนี้เนาะที่เซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ผมคิดว่าหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมรูปแบบการเล่นน่ะน่าจะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับก็คือจะเรียก buff ทุกๆสามนาทีเนาะพอถุงทองสามนาทีหมดเนี่ยก็จะเรียกรวมนั่นเองนะครับซึ่งเอ่อบอกเลยนะใครที่มีโอกาสได้ดูผมไลฟ์เซิร์ฟเวอร์เกาหลีแรกๆนะครับผมในช่องผมเนี่ยก็จะเห็นนะว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะหาตี้หรืออยากที่จะได้ตี้ที่มี Bard หรือว่า Dance อยู่ในตี้เนาะเพื่อจะได้เต้นถุงทองนะครับหนึ่งในเหตุผลหลักก็คือเอ่อสมุดคูณที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยคูณสองร้อยมันไม่มีขายเนาะมันไม่มีขายนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องหาตี้หรือว่าอยากได้ตี้ที่มันมี Bard Dance ที่จะเต้นถุงทองในการ buff ให้เนาะบอกเลยว่าของโคตรดีนะเกียว buff ถุงทองเนี่ยแล้วก็คิดว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยจะเกิดปัญหาเหมือนเกาหลีไหมก็คือสมมติว่ามีสองตี้นะตี้ A คือตี้ที่ไม่มีพระแต่ว่ามี Bard Dance เต้นถุงถุงทองให้กับอีกตี้หนึ่งนะครับผมที่มีพระแต่ไม่มีอ่าไม่มี Bard หรือว่า Dance เต้นถุงทองให้นะครับผมตี้ที่สองหรือว่าตี้ B เนี่ยจะมีโอกาสแตกสูงมากเลยครับผมผมให้เต็มที่อะครึ่งชั่วโมงอะและถ้าสมมติว่าถ้าไม่สามารถหา Bard หรือว่า Dance มาเต้นให้ได้นะครับผมที่เกาหลีอะตี้ก็จะแตกเลยนะผมไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องนี้ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยไหมนะไม่มั่นใจเลยนะอ่าแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวรูปแบบการเรียกเนาะน่าจะเรียกกัน ทุกๆ สาม นาทีแบบเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วนะ แอบงงนิดนึงนะ ตอนที่ผมเล่น B ซับที่เซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะก็ผมสามนาทีก็เรียกทีเนาะรีโนหมดอ่ะผมก็เรียกเหมือนเหมือนที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนาะแล้วผมก็มีคนทักขึ้นมาในตี้นะ ผมว่าเฮ้ยนายเดี๋ยวรอให้ เอ บี ใกล้หมดอ่ะแล้วค่อยเรียกนะผมค่อนข้างจะแปลกใจเหมือนกันนะว่าโอ้ทำไมต้องรอให้ เอ บี หมดเลยเหรอถึงจะเรียกเนี่ยถัดมาที่สกิลคลาสสามกันบ้างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสกิล Swing Dance นะครับเพื่อนๆอ่า Moonlight Serenade นะครับผมแล้วก็ Windmill นะสามสกิลนี้นะเพื่อนๆเป็นสกิลที่เพื่อนๆน่าจะกดกันทุกครั้งเลยเนาะในการอ่าเรียก buff ตี้เนี่ยจะอันนี้นะครับผมไม่ต้องใช้หมากฝรั่งอะนะอ่าไม่ใช้หมากฝรั่งในการกดแล้วนะครับยกตัวอย่างในตัวผมเนี่ยผมมีหมากฝรั่งอยู่ที่แต่ละประเทศมันใช้ชื่อไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดอัน อ่าแล้วผมกด Swing Dance นะครับ ไม่ลดเนาะแบบนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเพราะส่วนใหญ่ผมจะกด Swing Dance ในการทำให้ตัวละครเราเดินเร็วเนาะหรือถ้าเป็นตัว Bard เนี่ยก็จะกด Windmill เนาะเพื่อทำให้เดินเร็วนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะประมาณนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นสกิลที่ผมไม่เคยคิดว่าจะใช้แล้วก็ได้ใช้มันเลยนะก็คือสกิลเอ่อ Great Echo เนาะก็สามารถใช้เดี่ยวๆนะนะเพื่อนๆไม่ต้องมีปาร์ตี้ในไม่ต้องมีสมาชิก Bard Dance ในปาร์ตี้ต่อไปแล้วเนาะก็สามารถใช้เดี่ยวๆได้เลยแล้วก็ลดการใช้งานของหมากฝรั่งลงด้วยนะหรือว่าลูกอมเนี่ยเนาะจากสิบนะครับผมเหลือแค่สองนะแล้วก็แต่ว่าพอเราใช้คนเดียวได้นะเขาเลยลด damage ลงไปครับเพื่อนๆก็คือเอ่อ damage ก็จะเบาลงเนาะแต่ว่าถ้าหากมีสมาชิกในปาร์ตี้นะครับผมมี Bard หรือว่า Dance อยู่ในปาร์ตี้ด้วยเนาะก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมาเป็นสองเท่าให้นะครับผมแต่ว่าเราจะใช้ เอช พี ของเพื่อน Bard เราอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครใช้นะสำหรับสกิลนี้นะครับผมจัดมาที่เอ่อ River Symphony เนาะคิดว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่น่าจะไม่มีคนใช้เนาะผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะใช้ในส่วนของ Swing Dance กันมากกว่านะอ่าโดยสกิลนะครับผมจะเปลี่ยนจากการเพิ่ม M Def เนี่ยแบบหน่วยนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์แทนนั่นเองนะครับเพิ่มลด damage Ghost แล้วก็แสงนะครับผมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือเพิ่มต้านทานนะเนาะคือทำให้โดนเอ่อ damage ธาตุ Ghost แล้วแสงลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆแล้วก็ข้อดีเลยก็คือยกเลิกการใช้ในส่วนของหมากฝรั่งหรือว่าลูกอมแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆถัดมานะครับผมแบบสกิล Metallic Sound ไม่มีการปรับปรุงอะไรนะครับเนื่องจากมีการลบสกิลหนึ่งออกไปนะครับซึ่งเป็นพอดีว่ามันเป็นสกิลทางผ่านของสกิล Metallic Sound เลยนะครับเขาเลยปรับใหม่ให้เราต้องอัพเอ่อ Reverberation Level ห้า แทนนะครับผมเป็นทางผ่านมาสู่สกิลเอ่อ Metallic Sound นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งถัดมานะครับผมที่เราจะคุยกันก็คือสกิล Reverberation นั่นเองนะครับผมสกิลจะมีการปรับปรุงใหม่นะครับจากสกิลที่เป็นกับดักเนาะคือวางตัวโน้ตเอาไว้เนี่ยกลายเป็นสกิลที่เลือกหนึ่งเป้าหมายครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับแล้วกระจาย damage ออกมาครับเพื่อนๆแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ เหมาะกับการเก็บเวลมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยนะครับที่จะปั้น Bard Dance เนาะมาในส่วนของการ support ทีมอะไรเงี้ยบอกเลยว่าสาย Reverberation เนี่ยจะเหมาะในการเก็บเวลให้ สองร้อย แล้วก็ไม่ถ่วงปาร์ตี้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่มาเล่นเซเวียเนาะแล้วติดเรื่อง cooldown เงี้ยแล้วมีเพื่อนๆทักมาว่าโอ้มันยืนเฉยๆมาเดินเล่นหรือว่าอะไรนะเราจะไม่โดนปัญหาเรื่องนั้นอีกต่อไปนะด้วยสกิล Reverberation นะครับผมซึ่งผมมีโอกาสได้จัดกับอาจารย์เอกนะก็ฝากเพื่อนๆไปรับชมรายย้อนหลังรายนั้นด้วยนะครับผมสำหรับงบที่เราจะแค่เก็บเวลให้มัน สองร้อย ได้ก็พอนั่นเองนะครับโดยระยะนะครับสองสกิลที่เพื่อนๆจะได้เล่นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือ เจ็ดคูณเจ็ด ช่องเนาะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นเวอร์ชันโดน nerf เลยเนาะเหลือแค่ห้าคูณห้าช่องนะเพื่อนๆก็คือแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับเปลี่ยนจากสกิลประเภทไฮบริดนะเพื่อนๆที่คิดทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนาะเปลี่ยนเป็นเวทล้วนนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะเป็นอะไรที่ดีนะครับผมที่เราเอ่อไม่ต้องทำสองอย่างเนาะทำแค่เวทอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมโดยสกิลเนี่ยจะมี flick ศูนย์จุดห้า วินะครับผมเลเวลสกิลเลยนะครับยกเลิกนะครับผมในส่วนการใช้ลูกอมนั่นเองนะครับแล้วก็มาใช้ลูกธนูแทนนะเพื่อนๆใช้ลูกธนูสิบดอกนะครับผมต่อการใช้สกิลหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆแล้วก็ธาตุของสกิลนะครับผมจะออกตามลูกธนูที่เราใส่นั่นเองนะครับ เช่นตัวอย่างนะครับผมที่เราใส่อยู่ตอนนี้เป็นลูกธนู silver นะครับผมก็คือธาตุแสงเนาะเราโจมตีนะครับกับ monster ที่เป็นไร้ธาตุเนาะ damage ที่เราทำได้นะครับผมประมาณอยู่ที่ สามแสนสาม เนาะเดี๋ยวเราไปหา monster ที่เป็นธาตุมืดกัน อ่าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สามแสนแปดหมื่น อย่างนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับสกิล Reverberation นะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำไอเทมสวมใส่เนาะอันนี้นะครับงบก็ประมาณ สองหมื่น นะเพื่อนๆจัดจานเอกเทคนิคอลนั่นเองนะครับเพื่อนๆการจัดก็ประมาณนี้ในส่วนของ costume ก็เป็นแบบนี้นะครับผมในส่วนของ Shadow เนาะ งบประมาณ สองหมื่น บวกๆนะซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้อาจจะเป็น สามหมื่น แล้วหรือเปล่านะครับโดยที่ที่แนะนำนะครับเป็นในส่วนของ Minstrel เนาะเพราะว่าเราจะทำในส่วนของการลด delay ง่ายหน่อยนั่นเองนะครับโดยเรามีสกิลบากิเนาะในการใช้งานของเราเองนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆที่งบสูงเนาะมีงบในการซื้ออ่าบอสบาทนะครับผมแล้วเพื่อนๆอยากเล่น dance กันเนี่ยก็จะเพื่อนๆก็จะมีสกิลบากิเป็นของตัวเองนะครับไม่ยากนะสำหรับเพื่อนๆมีงบนั่นเองนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับอาชีพ Improvement ครั้งที่สองนะครับ Minstrel and Wanderer นั่นเองนะครับเพื่อนๆ